คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคมที่วันนี้วันพุธที่ สิบสอง มกราคมนะครับผมมีข้อมูลเกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์โอมิครอนมาแจ้งให้ทุกคนทราบเพิ่มเติมผมได้ข้อมูลมาจากคุณหมอมนูญซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธคุณหมอก็บอกนะครับว่าสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยสามารถที่จะใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยประมาณสักห้าวันเท่านั้นเองโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลไม่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับสามารถที่จะไปซื้อยานะครับมาทานเองที่บ้านได้ก็รักษาตามอาการนะครับโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะฮะคุณหมอก็ยืนยันว่า มีเพียงอาการมีไข้ต่ำมีน้ำมูกระคายคอมีเสลดในลำคอนะครับไอบ้างจามบ้างปวดเมื่อยตามตัวบ้างนะครับอาการจะไม่รุนแรงเหมือนสายพันธุ์เดลต้านะครับ สายพันธุ์นี้นะครับสามารถที่จะแยกตัวอยู่ในบ้านได้รักษาตัวอยู่ที่บ้านได้อย่างน้อยประมาณห้าวันหลังจากนั้นเมื่อหายแล้วก็สามารถไปใช้ชีวิตได้ปกติได้แต่ก็ยังต้องสวมใส่หน้ากากอยู่นะครับวิธีการรักษาคุณหมอบอกว่าให้รักษาตามอาการถ้าไอก็กินยาแก้ไอมีเสมหะก็ไปซื้อยาละลายเสมหะเป็นไข้ก็ไปซื้อยาลดไข้เจ็บคอก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับผสมน้ำผึ้งมะนาวก็สามารถที่จะรักษาได้แล้วเหมือนไข้หวัดปกติเลยนะครับคุณหมอก็ยกตัวอย่างอย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะเขาก็ใช้ระยะเวลาประมาณห้าวันครับนะครับในการรักษานะครับที่สหรัฐอเมริกาเขาติดวันละหนึ่งล้านคนส่วนใหญ่ก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะก็ไปซื้อยาหรืออาหารเสริมจากธรรมชาติอย่างเช่นฟ้าทลายโจรนะครับเอามาทานก็สามารถที่จะหายป่วยได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะฮะจากคุณหมอมนูญนะครับคุณหมอยังย้ำว่าไม่ควรกินยาฟาวินะครับอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะเป็นผู้คิดค้นแล้วก็ผลิตยาฟาวิขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่อนุญาตให้คนญี่ปุ่นใช้ยานี้รักษาโควิด สิบเก้า นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณหมอมนูญนะครับ